ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็จะมาอัปเดตเรื่องเรือดำน้ำของกองทัพเรืออินโดนีเซียนะครับ ในขณะนี้ครับได้มีกองทัพเรือมาเลเซีย ได้ส่งเรือกู้ภัยเรือดำน้ำ MV mega bakit ได้ให้ออกเดินทางไปยังพื้นที่เกาะบาหลีของอินโดนีเซีย เพื่อทำการค้นหาและช่วยเหลือเรือดำน้ำครินองกาล่า 402 ซึ่งจะมีลูกเรือทั้งหมด 53 คน ในขณะนี้กองทัพเรือก็ได้ ออกเดินทางไปช่วยเหลือกองทัพอินโดนีเซียแล้วสำหรับคลิปนี้ก็อัปเดตข่าวสารเกี่ยวกับเรือดำน้ำที่ขาดการติดต่อของกองทัพอินโดนีเซีย เพียงเท่านี้ครับ และจะกลับมาอัปเดต